คนที่ตามข่าวทีหลังอ่ะให้รู้ไว้ด้วย เขาไม่ได้ดราม่าเรื่องบิวได้แชมป์ สรรเสริญนักข่าวมือถือ ขอย้ำนะ ทุกคนยินดีหมดที่เชฟบิวได้แชมป์แต่ไอ้ดราม่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผู้เข้าแข่งขันบางคนออกมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว รวมไปถึงคอมเมนต์ที่มีการแซะเชฟเคอร์ถ้ายังงงอ่ะก็ไปอ่านย้อนหลังใหม่นะ แต่เอาจริงๆนะ จากคนอื่นอ่ะยังไงไม่รู้หรอก แต่นี่ว่าความสัมพันธ์ของเชฟบิวแล้วก็เชฟเคอร์เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ดีมากๆ ขนาดมีดราม่าผู้เข้าแข่งขันในรายการแซะเคอร์แต่เคอร์เองก็ยังอยากให้ทุกคนยินดีกับเชฟบิวมากกว่า เพราะมันคือวันประกาศผลผู้ชนะ แล้วที่น่ารักไปกว่านั้นยังมีการบอกพิกัดร้านของเชฟบิวอีก เชฟเคอร์ที่แสนดี มีใครสงสัยไหมว่าทำไมตัวเลือกแรกของเชฟเคอร์เนี่ยทำไมถึงเป็นเปียโรทำไมถึงไม่เลือกตัว top ๆไปเลย แต่ร้องอ๋อเลยพอดูจบรายการ เพราะเปียโรเขาน่ารักไงแล้วเขาใจดีจริงๆ ตามที่เคยบอกไว้ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ไม่เล่นพรรคเล่นพวก แม้ว่าเปียโรจะไม่ได้เก่งมากก็ตาม แต่ที่สำคัญคือเขาไม่เล่นพรรคเล่นพวก เลยเข้าใจวิธีเลือกของเคอแต่ละคนที่เขาเลือกไม่ได้พาให้เขาชนะหรอก แต่เขาเลือกคนที่เชื่อมั่นในตัวเขามากกว่า
สรรเสริญนักข่าวมือถือ